ว้าว นี่มันเจ้า Crocodile มาหา จะกินไข่อะไรเนี่ย พี่ช้างเฝ้าอยู่ตรงนี้ ใช่ไข่พี่ช้างหรือไข่อะไรแกะดูดิ
เอาแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะ
ว้าว ไม่มี ตรงนี้ไข่ฟอไปแล้ว ว้าว เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
แล้วมาจ้างผมแค่เงินเดือนแค่สองหมื่น อ่ะสองหมื่นห้า ใช่ไหม แต่ผมอยู่ไม่ได้ ไปรับจ็อบที่อื่นที่อื่นเออ ก็ไปรับมาได้หมื่นอ่ะโอเค
อุ้ยปิดไม่ได้แล้ว
เดือนเข้าหมื่นหนึ่งนี่เข้าสองหมื่นห้าอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่ะ มาดูพี่ Crocodile เขาจะจัดการไข่ยังไงกัน
สิ้นเดือน
โอ้ย ไปเลยนะ เจ้าช้างไล่หนีไปเลย พี่ Crocodile ไปเลยไปเลย อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งกับไข่นะ ไปเลยนี่ ไปเลยไล่มันไปเลย นี่พี่ Crocodile โดนพี่ช้างจัดการไปแล้ว ดูดิมันจัดการพี่ช้างจัดการขามันไปแล้วทุกคน ว้าว เห็นไหม แต่มันก็วนมาจะกินไข่อ่ะทุกคนดูดิ นี่พี่ช้าง พี่ช้างเร็วมาบังตรงหน้าเลยไม่ให้ Crocodile กิน อืม อืม นี่ออกไปนะ อย่ากัดใครนะ
ในตอนนี้
อืม ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย